ช้อปปิ้งนารวย แผนรายได้สี่ช่องทาง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการช้อปปิ้งไร้ขีดจำกัด บริษัทนารวยมีหนังสือรับรองบริษัทถูกต้องตามกฎหมายทุกประการมีหนังสือจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคมีการจ่ายภาษีกับกรมสรรพากรทุกเดือนสามารถตรวจสอบได้ตามเอกสารดังต่อไปนี้ หนังสือรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า วัตถุประสงค์การค้า สี่สิบ ข้อ ทุนจดทะเบียน สามล้านบาท บริษัทนารวยมีตารางเรียนออนไลน์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกท่านสามารถเลือกเข้าห้องเรียนได้เลย เรียนออนไลน์ฟรีมีรายการดังนี้ วันจันทร์ แปดนาฬิกามีสภากาแฟ สิบเก้านาฬิกาเปิดโอกาสทองทางธุรกิจ วันอังคาร แปดนาฬิกาสภากาแฟ สิบเก้านาฬิกาเปิดโอกาสทองทางธุรกิจ วันพุธ แปดนาฬิกาสภากาแฟ สิบเก้านาฬิกาเจาะลึกแผนเปิดรับทุกสายงาน วันพฤหัสบดี แปดนาฬิกาสภากาแฟ สิบเก้านาฬิกาเจาะลึกสินค้าผู้ประกอบการ วันศุกร์หยุดพักผ่อน วันเสาร์ แปดนาฬิกาสภากาแฟ สิบสี่นาฬิกาเจาะลึกระบบแอปพลิเคชันสำหรับคนใหม่ ยี่สิบนาฬิกาไลฟ์สด TikTok วันอาทิตย์ แปดนาฬิกาสภากาแฟ สิบสี่นาฬิกาเรียนรู้ระบบเชิงลึกผู้นำเก่าห้อง วี ไอ พี ยี่สิบนาฬิกาไลฟ์สด TikTok ขั้นตอนการทำงาน บริษัทนารวยมีระบบสนับสนุนให้สมาชิกทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและยังยืนเดินตามระบบได้เลยดังต่อไปนี้ หนึ่ง เริ่มต้นธุรกิจ เริ่มต้นกรอกแบบฟอร์มสมัครเข้าระบบใช้สินค้าเริ่มต้นเข้าร่วมสวัสดิการ สอง เข้าห้องเรียน วี ไอ พี บริษัทนารวยมีรูปแบบการ training การเรียนรู้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สำหรับคอร์สธรรมดา ถ้าเกิดใครอยากมีรายได้อย่างรวดเร็วเข้าห้อง วี ไอ พี เรียนรู้ตามขั้นบันได สาม ลงมือทำพร้อมรับรายได้ ลงมือทำพร้อมแบบออฟไลน์และออนไลน์รับรายได้จากแผนการตลาดทำอย่างต่อเนื่องรายได้จะทวีคูณ สี่ ตั้งเป้าหมาย ทิศทางของความสำเร็จคือการตั้งเป้าหมายรายวัน รายสัปดาห์รายเดือนรายปีแล้วกำหนดทิศทางให้ถูกต้อง เคลื่อนพลเคลื่อนทีมงานเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องแล้วทุกท่านจะประสบความสำเร็จ นโยบายในการทำงาน มุ่งเน้นเพื่อสร้างความสำเร็จด้วยการช่วยเหลือและแบ่งปันซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงสร้างสังคมใหม่พึ่งพาตัวเองช่วยสนับสนุนกันเอง สินค้าดีมีคุณภาพสินค้าเป็นนวัตกรรมมีงานวิจัยรองรับ ได้รับมาตรฐานการผลิตผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอน แผนการตลาดที่เรียบง่ายแต่คุ้มค่ากับสมาชิก จ่ายจริงจ่ายตรงแสดงผลแบบเรียลไทม์ ระบบบริหารจัดการที่ถูกต้องใช้ระบบออนไลน์ตรวจสอบได้ บริการดีรวดเร็วพร้อมส่งสินค้าถึงบ้านลูกค้า มีระบบฝึกและสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อสร้างหลักฐานที่สำคัญในการทำธุรกิจสามารถส่งต่อความสำเร็จได้ ถูกต้องโปร่งใสซื่อสัตย์และยุติธรรมมีทีมช่วยสอนงาน บริษัทนารวยทำการตลาดครบวงจรมีทั้งรูปแบบออฟไลน์มีทั้งรูปแบบออนไลน์มีทั้งตลาดอีคอมเมิร์ซเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าสู่โครงข่ายเชื่อมโยงตลาดต่างประเทศหรือว่าเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามาจุดเดียวเบ็ดเสร็จ แหล่งรวมสินค้าชุมชน สินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายสินค้าโอท็อป สินค้ากลุ่มชาวบ้าน รวมไว้ในร้านค้าสวัสดิการชุมชน มีการจัดส่วนแบ่งการตลาดคืนตามสัดส่วน ศูนย์กลางสินค้าออนไลน์สินค้าของชุมชน นำขึ้นสู่ตลาดนัดอีคอมเมิร์ซแล้วมีรูปแบบการจัดส่วนแบ่งคืนกำไร ทุกคนสามารถเปิดร้านค้าเปิดช็อปเป็นของตัวเอง สามารถนำลิงก์ไปแชร์เพื่อขายของในร้านของตัวเองกำหนดราคาเองได้ เชื่อมโยงคนที่อยู่ในชุมชน คนที่อยู่ในตลาดอีคอมเมิร์ซ ทุกคนที่อยู่ทั่วโลก เข้าอยู่ในผังองค์กรเดียวกัน ทุกคนสามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าเห็นโครงสร้างของตัวเองได้เห็นรายได้ของตัวเองทุกอย่างอยู่ในแอปเดียว จุดเดียวเบ็ดเสร็จ เป็นการโครงการที่เชื่อมโยงคนทั้งโลก ผ่านรูปแบบของ อี พิน คูปองอิเล็กทรอนิกส์สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ในระบบ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดใด อยู่ในประเทศอะไร สามารถที่จะเข้ามาซื้อขายในระบบของเราได้ทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันนารวยเพียงแอปเดียว ตำแหน่งบอลสะสมครบ หนึ่งร้อย คะแนน ต้องสะสมคะแนนส่วนตัวจากการซื้อกินซื้อใช้ในระบบให้ครบ หนึ่งร้อย คะแนนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่งบอลพร้อมที่จะรับรายได้จากแผนการตลาด ตำแหน่ง Silver สะสมครบ ห้าร้อย คะแนน ต้องสะสมคะแนนจากการซื้อกินซื้อใช้ในระบบให้ครบ ห้าร้อย คะแนนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่ง Silver พร้อมที่จะรับรายได้จากแผนการตลาด ตำแหน่ง Gold สะสมครบ หนึ่งพัน คะแนน ต้องสะสมคะแนนจากการซื้อกินซื้อใช้ในระบบให้ครบ หนึ่งพัน คะแนนถึงจะได้เครื่องตำแหน่ง Gold พร้อมที่จะรับรายได้จากแผนการตลาด ตำแหน่ง Diamond สะสมครบ ห้าพัน คะแนน ต้องสะสมคะแนนจากการกินใช้ในระบบให้ครบ ห้าพัน คะแนนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่ง Diamond พร้อมที่จะรับรายได้จากแผนการตลาด รับ all sale สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพ ตำแหน่ง Blue Diamond ซื้อครั้งเดียว หกพัน คะแนน สมาชิกที่จะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ได้จะต้องซื้อกินซื้อใช้ในระบบครั้งเดียว หกพัน คะแนน หรือทำตามเงื่อนไขที่ทางบริษัทตั้งไว้ต้องมีสมาชิกใต้ล่าง หนึ่งหมื่น คนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond รับ all sale สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพ ตำแหน่ง Red Diamond สะสมครบ หนึ่งหมื่น คะแนน สมาชิกที่จะขึ้นตำแหน่ง Red Diamond ได้จะต้องซื้อกินซื้อใช้ในระบบให้ครบ หนึ่งหมื่น คะแนน และมีสมาชิกใต้ล่างครบจำนวน สองหมื่น คนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่งนี้ และมีเงินเป็นรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมเสื้อสูทและเข็มเกียรติยศ ตำแหน่ง Pink Diamond สะสมครบ สองหมื่น คะแนน ตำแหน่ง Pink Diamond สมาชิกที่จะขึ้นตำแหน่ง Pink Diamond ได้จะต้องซื้อกินซื้อใช้ในระบบให้ครบ สองหมื่น คะแนนและมีสมาชิกใต้ล่างครบ สามหมื่น คนจึงจะได้ขึ้นตำแหน่งนี้และรับเงินรางวัล สามหมื่น บาทพร้อมเสื้อสูทและเข็มเกียรติยศ ตำแหน่ง Crown Diamond สะสมครบ สามหมื่น คะแนน สมาชิกที่จะขึ้นตำแหน่งนี้ได้จะต้องสะสมคะแนนส่วนตัวให้ครบ สามหมื่น คะแนนและทีมงานใต้ล่าง ห้าหมื่น คนถึงจะได้ขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond และรับรางวัล One Time โดยว่า ห้าหมื่น บาทพร้อมเสื้อสูทและเข็มเกียรติยศมีใบประกาศนียบัตรและสิทธิพิเศษอีกมากมาย รายได้ข้อที่หนึ่ง รายได้ข้อที่หนึ่งจะเกิดจากการแชร์ลิงก์แนะนำเพื่อน หรือว่าแนะนำคนรู้จัก ใครที่สมัครผ่านลิงก์เราก็จะถือว่าเป็นสายเลือดเรา ตามระดับชั้นต่างๆชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโลนชั้นลือชั้นรวย รายได้การจ่ายเป็นแบบไหนมาดูกัน ชั้นที่หนึ่งชั้นลูกเกิดจากการแชร์ลิงก์ของตัวเรา แชร์ออกไปตามสื่อโซเชียลเมื่อมีคนกดสมัครลงทะเบียนเข้ามา จะนับเป็นชั้นลูกของเราทั้งหมด เราก็จะได้รับค่าการตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อคะแนนก็คือคะแนนละหนึ่งบาท ชั้นที่สองชั้นหลานเกิดจากการแชร์ลิงก์ของชั้นลูกต่อออกไป ตามสื่อโซเชียลต่างๆเมื่อมีคนลงทะเบียนเข้ามาผ่านชั้นลูก ก็จะนับว่าเป็นชั้นหลานของเราก็จะมีค่าการตลาดร่วมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน ชั้นที่สามชั้นเหลนเกิดจากการแชร์ลิงก์ของชั้นหลานออกไปตามสื่อโซเชียล เมื่อมีคนลงทะเบียนสมัครเข้ามาผ่านชั้นหลาน ก็จะนับว่าเป็นชั้นเหลนของเราก็จะมีค่าการตลาดร่วมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน ชั้นที่สี่ชั้นโหลนเกิดจากการแชร์ลิงก์ของชั้นเหลนต่อออกไปตามสื่อโซเชียล เมื่อมีคนลงทะเบียนสมัครเข้ามาผ่านชั้นเหลนก็จะนับว่าเป็นชั้นโหลนของเรา ก็จะมีค่าการตลาดร่วมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน ชั้นที่ห้าชั้นลือเกิดจากการแชร์ลิงก์ตามสื่อโซเชียลของชั้นโหลน แล้วมีคนสมัครลงทะเบียนผ่านเข้ามาก็จะนับว่าเป็นชั้นรื้อของเรา เราจะมีค่าการตลาดร่วมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน ชั้นที่หกชั้นรวยด้วยเกิดจากการแชร์ลิงก์ตามสื่อโซเชียลของชั้นรื้อ แล้วมีคนสมัครลงทะเบียนผ่านระบบเข้ามาก็จะนับว่าเป็นชั้นรวยของเราทั้งหมด เราจะมีค่าการตลาด ร่วมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน ยกตัวอย่างการซื้อสินค้า เมื่อสมาชิกทุกท่านมีการซื้อกินซื้อใช้ในระบบของชั้นลูกจะมีรายได้ดังต่อไปนี้ ซื้อสบู่หนึ่งร้อยคะแนน รับโบนัสหนึ่งร้อยบาท ซื้อสบู่ หนึ่งพัน คะแนน รับโบนัส หนึ่งพัน บาท รายได้ข้อที่สอง สมาชิกทุกท่านจะอยู่ในผังองค์กรเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนลงทะเบียนผ่านลิงก์จะร้อยเรียงกันทั้งหมด ทุกคนสามารถติดตัวได้แค่สองคนหลังจากนั้นระบบจะต่อสมาชิกให้ทีมงานล่างเราอัตโนมัติจะรู้จักกันหรือไม่ก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน ทุกคน สิบห้า ชั้นรวม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สิบห้า ชั้น สมาชิก หกหมื่นห้าพัน คน ซื้อสบู่ หนึ่งพัน คะแนน คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ รับโบนัส ห้าสิบ บาท จ่ายแบบ roll up จ่ายแบบเรียลไทม์ ยกตัวอย่างการซื้อสินค้า สมาชิกซื้อในระบบ หนึ่งพัน คะแนนตัวเรารับ ห้าสิบ บาท สมาชิกซื้อในระบบ หนึ่งหมื่น คะแนนตัวเรารับ ห้าร้อย บาท สมาชิกซื้อในระบบ หนึ่งแสน คะแนนตัวเรารับ ห้าพัน บาท จ่ายแบบเรียลไทม์คะแนนมา หนึ่งล้านรับ ห้าหมื่น บาท คะแนนมาเยอะรับเยอะไม่มีขีดจำกัด รายได้ข้อที่สาม รายได้ข้อนี้เกิดจากการแชร์ลิงก์ ให้เพื่อนลงทะเบียนต่อจากเราถึงจะมีรายได้ข้อนี้รายละเอียดมีตามนี้ ชั้นที่หนึ่งชั้นลูกรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองชั้นหลานรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามชั้นเหลนรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ชั้นโหลนรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้าชั้นลื้อรับ สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ข้อที่สี่สวัสดิการออเชล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งไดมอนด์รับออเซล สิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกที่ซื้อสินค้าในระบบสะสมคะแนนจนครบ ห้าพัน คะแนนจะได้ขึ้นตำแหน่งไดมอนด์อัตโนมัติรับออเชล สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป ตำแหน่งบลูไดมอนด์รับออเซล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกที่ซื้อสินค้าในระบบครั้งเดียวครบ หกพัน คะแนนจะได้ขึ้นตำแหน่งไดมอนด์อัตโนมัติรับออเชล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป สถานะต้อง Active สมาชิกที่ซื้อสินค้าในระบบเดือนละ สองร้อย คะแนนครบ หก เดือนตั้งแต่เดือนที่ เจ็ด รับออเชล สี่เปอร์เซ็นต์ ตลอดไป รักษาสิทธิ์เดือนละ สองร้อย คะแนน สมาชิกที่ซื้อสินค้าในระบบเดือนละ สามร้อย คะแนนครบ หก เดือนตั้งแต่เดือนที่ เจ็ด รับออเชล หกเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป รักษาสิทธิ์เดือนละ สามร้อย คะแนน ทุกๆกองหารแบ่งกันเฉพาะคนที่ผ่านเงื่อนไข โบนัสลุ้นรางวัลประจำเดือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ซื้อสินค้าในระบบ หนึ่งร้อย คะแนนได้หนึ่งสิทธิ์ซื้อเยอะได้สิทธิ์เยอะติดตามผลรางวัลได้ในแอปนารวย ระบบจะคำนวณโบนัสและแสดงผลแบบเรียลไทม์ สามารถเบิกถอนได้ทุกวัน ต้องถอนยอด หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป ระบบจะตัดยอดสิ้นเดือนและสรุปผลรายได้ทั้งหมด หลังหักเบิกถอนล่วงหน้าเหลือสุทธิเท่าไหร่ ระบบถอนเงินสดได้ทุกวันตลอดเวลาที่มีรายได้ การโอนเงินเสียค่าธรรมเนียมโอน ยี่สิบ บาทบัญชีครั้ง หักภาษีค่าบริการ สามเปอร์เซ็นต์ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวนารวยช้อปปิ้งออนไลน์แอปพลิเคชันเปลี่ยนโลก